อะไรนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนจริงๆอ่ะพอถอดเหล็กแล้วแบบว่าอีกแบบหนึ่งเลย ดูโตขึ้นผมก็ยาวขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ โอเคเปลี่ยนลุคนะครับ ชอบตอนนั้น ทำไมอ่ะ ทำไมต้องชอบตอนหน้าสิวอ่ะ
ก็โฟกัสเจอ
ฮะ ดูมีมิติโอ้โห อ๋อจะได้แบบว่า มันมีความมันเวลาทำ Photoshop อย่างนี้ใช่ไหม มีความสุขที่ทำให้เด็กดูดีขึ้นได้เวลาถ่ายรูปออกมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ พรุ่งนี้พอสิว ตอนนี้เขาก็ลดลงแล้วนะ เนียนเนียนเลยเหรอ
ริวเงียบไปเลย
ก็ อยากจะบอกว่าทุกคนทักเยอะนะครับเรื่องของใต้ตาดำใช่ไหมครับ รู้เรื่องกันไหมอะว่าแบบว่าคือลิทาครีมใต้ตาทุกวันเลยนะครับ ทาครีมไอ้อันนั้นอ่ะ ใช่เอาลิปมันมาทาใต้ตาครับคือลิปไม่ตอนแรกลิปใช้ไอ้นั่นน่ะคลินิกนะครับที่พี่ออมซื้อให้ครับแล้วทาทุกวันแล้วเสร็จปุ๊บลิปไปซื้อแบบเซ็ตโฟมล้างหน้ามาใหม่ใช่ไหมมีโฟมล้างหน้ามีโทนเนอร์มีครีมแล้วมันก็เหลืออีกกระปุกเล็กๆอันนึงอ่ะ ไอ้กระปุกเล็กอันนึงแล้ว มันเป็นแบบว่าหัวกลมๆมนๆนะครับ ลิศก็ไม่ได้อ่านไงลิศก็เข้าใจว่า อันนี้ไปซื้อเองแล้วมันเป็นกลมๆมนๆใช่ไหมแล้วลิศก็เข้าใจว่าแบบเฮ้ยอันนึงแบบว่า ใต้ตาแหละใต้ตาทุกคนทักด้วยใต้ตาเยอะไม่ได้อ่านด้วยนะภาษาฝรั่งเศสเลยไม่รู้แต่มันก็มีภาษาอังกฤษเขียนตัวเล็กๆด้วยตัวหนึ่งแล้วก็แบบว่าทาทุกวันเลยนะทาถูกวิธีด้วยนะครับคือแบบว่าบีบมา แบบ หัวกลมๆอ่ะแล้วก็ถูใต้ตาอย่างเงี้ยครับถูทุกวันครับแล้วก็ตบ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 นะครับตบทุกวันนะครับ ตบ ตบอย่างนี้ทุกวันเดี๋ยวแล้วแบบว่า ทำถูกวิธีตบตบทุกวันนะครับแล้วทาเช้าทาเย็นด้วยนะครับทาเช้าทาเย็นเพราะว่าแบบว่าเหมือนกับว่าเราเข้าใจว่ามันจะแบบว่าป้องกันแดดด้วยไงตอนเช้าอะไรเงี้ยแล้วก็ทาแบบว่าใต้ตาเนี่ยมันแผลบนะครับมันแผลบมาทำงานทุกวันเลยนะ คือแบบลิไม่เข้าใจลิเข้าใจว่าเอ้ยมันแค่แรกๆของการทามันอาจจะมันๆก่อนแล้วพอมาถึงตึกอะไรเงี้ยเดินมาทำงานหรือไปทำที่ไหนเงี้ยมันจะหายมันเองอะไรเงี้ยแต่พอไปส่องที่ตึกเฮ้ย มันก็ยังมันอยู่อ่ะมันยังมันค้างอย่างเงี้ยคือเราก็เข้าใจว่า มันแบบมันชุ่มชื้นหรือเปล่ามันชุ่มชื้นแบบมันดูดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นแฟชั่นอะไรก็ไม่รู้ไงแล้วก็ทาทุกวันไงแล้วเสร็จปุ๊บตอนทาแรกๆจะมีแบบว่าช่วงที่มันแบบระยิบระยับตรงใต้ตาไหมครับแบบว่า คือเราเข้าใจว่ามันออกฤทธิ์ แล้ว ใช่มัน เราเข้าใจว่ามันออกฤทธิ์มันเริ่มแบบทำให้ผิวตาเราตึงแล้วอ่ะเราก็เข้าใจว่ามันออกฤทธิ์อะไรเงี้ย ใช่ ตามันแต่ปากแห้งเพราะว่าที่ผ่านมาโดยตลอดก็คือเอา ลิปมันนะครับทาใต้ตามาตลอด คือหลายๆคนก็ทักนี่ทำไมใต้ตาดำจังเลยอ่ะเดี๋ยวลิปทาทุกวันเลยนะครับอะไรเงี้ยแล้วก็บอกไงแล้ว มันก็ไม่หายเนาะก็เพิ่งมารู้เมื่อใกล้หมดหลอดนะครับกำลัง คือเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ มันใกล้หมดกำลังจะไปซื้อใหม่เห็นว่าใช้ดี <laughs> ใช้ดี จะไปซื้อใหม่ก็เลย เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาใช้แบบถูกอันแล้วนะถูกอันแล้วครับตอนนี้ ใต้ตาไม่มันใช่ไหมครับวันนี้ นะครับ มีใครเคยเจอลิศแล้วแบบสงสัยมาช่วงกันก่อนที่แบบว่าไปตึกเจอที่ตึกแล้วว่าทำไมตามันมันจังเลยวะอะไรเงี้ยมีใครสงสัยไหม <laughs> ตลกดีเรื่องนี้นะครับ เรื่องตลก เราเผาเพื่อนเดอะสตาร์ไหม
เผาเพื่อนหรือเผาพี่
วันนี้ไม่รู้จะเผาอะไร
เผาดิว
พี่โตโน่เหรอพี่โตโน่เอาเรื่องอะไรครับ พี่โตโน่ก็ เรื่องครีมทาใต้ตาเหมือนกันกับลิศแหละ นะครับ
ใช้ด้วยกัน
อู้โคตรทุเรศเลยพี่โตโน่ แบบ โอ้ คือ เดี๋ยวขออนุญาตพูด ชื่อเลยนะครับ เห็นครีมทาใต้ตาที่เป็นลูกกิ้งไหม เห็นใช่ไหมครับเห็นใช่ไหมครับก็แบบว่าคือวันนั้นคือแบบว่ามันมีอันเดียวไงในบ้านตอนนั้นไงมันมีอันเดียวแล้วแบบว่า ใช้ด้วยกันไงครับตอนนั้นแบบว่าเป็นแบบเป็นลูกกิ้งเนาะเป็นแบบเคยเห็นเนาะเคยเห็นใช่ไหมนึกภาพออกใช่ไหมครับเราก็แบบว่าปกติแล้วก่อนหน้านั้นเราใช้ไอ้นั่นทาใช้ไอ้นั่นทาทุกวันทาก็คือแบบมากลิ้งกิ้งกิ้งกิ้งใต้ตาเสร็จปุ๊บพี่โน่ก็ก็ทาด้วยกันแล้วมันก็จะสลับอยู่ว่าบางวันก็อยู่กับลิศบางวันก็อยู่กับพี่โน่อะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งลิศก็จะเดินไปเอา พี่โน่เห็นครีมทาใต้ตาลิศไหมอะไรเงี้ยพี่โน่ก็ว่า ไม่มีไม่มีแล้วก็ไม่มีจริงเหรอก็เลยคนดูนี่ไงครีมทาใต้ตานี่ไงแล้วก็หยิบขึ้นมากำลังจะแล้วก็กำลังถูตาอยู่นะครับก็ถูตาให้พี่โน่ดูอยู่พี่โน่หันมาเจอ เอ้าลิศนี่มันครีมทาใต้ตาเหรอกูเอามาทาจักรแล้ทุกวันเลย ใช่ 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 คือ รู้แล้วว่าทำไมตาลิศ ไม่ดูดีสักทีหนึ่งนะครับเพราะว่า เกี่ยวกับใต้ตานี่ผิดมาตลอดเนาะพี่โน่ก็ไปทา จักรแล้ตัวเองนะครับ จักรแล้พี่โน่ก็เต่งตึงขาวเนียนนะครับ นะ